ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ด้วยสถานการณ์ในปัจจุบันที่มีความกดดันก็ทำให้เฉินเซี่ยงต้องการมีผู้ช่วยที่ทรงพลังเพื่อเข้าขัดขวางไม่ให้วิหารดวงชะตาอัญเชิญเทพมารอี้เทียนได้สำเร็จ แผนการในปัจจุบันของเขาคือการโจมตีตระกูลหยินหยางกงเซี่ยถ้าหากมีเจ้าเทวสู้ฉวนเข้าร่วมเขาก็คิดว่าแผนการนี้จะต้องเป็นไปอย่างราบรื่น ด้วยความแข็งแกร่งของเจ้าเทวสู่ฉวนการจะเอาชนะตระกูลหยินหยางกงเซี่ยย่อมไม่ใช่ปัญหาสำหรับนาง ในขณะที่เฉินเซี่ยงกำลังครุ่นคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้เจ้าเทวสู้ฉวนก็ได้กล่าวขึ้นว่านายน้อยเฉินการได้สนทนากับเจ้าทำให้ข้าค้นพบหนทางหลุดพ้นการควบคุมโดยสมบูรณ์อย่างไรก็ตามถึงแม้ข้าจะยังมีความแข็งแกร่งอยู่แต่พลังชีวิตของข้าลดน้อยลงทุกขณะและด้วยกายเนื้อที่เสื่อมโทรมนี้ข้าเกรงว่าจะไม่สามารถช่วยเหลือเจ้าในสงครามได้ เรื่องนั้นไม่สำคัญหรอกท่านย่าแค่ท่านมีน้ำใจจะช่วยเหลือข้าก็รู้สึกยินดีแล้วเฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มท่านย่าหากท่านเหลือพลังชีวิตไม่มากแล้วท่านก็ควรจะใช้เวลาที่เหลือเพื่อความสุขของตนเองแต่หากท่านยังต้องการยืดอายุขัยและฟื้นฟูสภาพร่างกายข้าก็จะช่วยเหลือท่านอย่างเต็มที่ อันที่จริงเขารู้สึกผิดหวังอยู่ไม่น้อยเพราะเจ้าเทวะสู้ฉวนเป็นหนึ่งใน7สุดยอดผู้เชี่ยวชาญแห่งวัฏจักรขุนเขาหมื่นจักรวาลที่สำคัญนางยังรู้เกี่ยวกับวัฏจักรขุนเขาหมื่นจักรวาลเป็นอย่างดีซึ่งถือได้ว่านางเป็นผู้ช่วยที่หายากมาก ยามนี้ข้าไม่มีเป้าหมายในการใช้ชีวิตยิ่งไปกว่านั้นการตัดขาดกับขุนเขาหมื่นจักรวาลยังทำให้ข้าไม่สามารถเพิ่มอายุขัยได้ เจ้าเทวสู้ฉวนกล่าวด้วยรอยยิ้มจะเห็นได้ว่านางเตรียมใจต่อวาระแตกดับแล้ว ถ้าอย่างนั้นท่านย่าพักผ่อนเถิดท่านสามารถพักที่นี่ได้ตามสะดวก เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มยามนี้เขาไม่คิดจะขอความช่วยเหลือใดๆจากเจ้าเทวสู้ฉวนแล้ว ข้าพักผ่อนมาหลายวันแล้วนายน้อยเฉินถึงแม้ข้าจะไม่สามารถช่วยเหลือเจ้าในแง่ของการสงครามแต่ข้ามีข้อมูลสำคัญของขุนเขาหมื่นจักรวาลที่จะเป็นประโยชน์ต่อเจ้า เจ้าเทวสู้ฉวนกล่าวเมื่อพูดถึงเรื่องนี้น้ำเสียงของนางก็เริ่มจริงจัง ข้อมูลสำคัญเป็นเรื่องของอะไรหรือ เฉินเซี่ยงกล่าวถามในใจเขาคาดเดาว่ามันจะต้องเกี่ยวข้องกับเทพมารอี้เทียน ข้อมูลของข้ามีอยู่2ประเด็นสำคัญประเด็นแรกก็คือเรื่องของเทพมารอี้เทียน เจ้าเทวสู้ฉวนกล่าวด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมขุนเขาหมื่นจักรวาลมีเทพมารอี้เทียนหนึ่งตนแต่เดิมมันหลับไหลอยู่ในขุนเขาหมื่นจักรวาลและด้วยการตื่นขึ้นของเทพมารอี้เทียนตนนี้จึงทำให้ขุนเขาหมื่นจักรวาลสามารถบุกรุกวัจกรท้าพิภพได้ง่ายขึ้น อันที่จริงข้าได้ยินเรื่องนี้แล้วไม่รู้ว่าท่านย่ามีข้อมูลจำเพาะของเทพมารอี้เทียนตนนี้อย่างไรบ้าง เฉินเซี่ยงเร่งถามนี่เป็นเรื่องที่มีความสำคัญต่อเขามากจริงๆเทพมารอี้เทียนของขุนเขาหมื่นจักรวาลไม่ได้แข็งแกร่งอย่างไรนัก สาเหตุก็เป็นเพราะมันเข้าสู่สภาวะหลับไหลนานเกินไป จึงทำให้ไม่ได้รับพลังนภาศักดิ์มานานพอสมควร เจ้าเทวสู้ฉวนกล่าวแท้จริงแล้วพลังนภาศักดิ์ก็คืออำนาจพลังรังสรรค์ที่แท้จริง เป็นเทพมารอี้เทียนที่ไม่ได้แข็งแกร่งอย่างนั้นหรือ เฉินเซี่ยงหรี่ตาแคบยามนี้เขามีความคิดที่จะกำจัดเทพมารอี้เทียนของขุนเขาหมื่นจักรวาล ด้วยการที่เทพมารอี้เทียนตนนั้นไม่ได้แข็งแกร่ง จึงทำให้ขุนเขาหมื่นจักรวาลวางแผนจะอัญเชิญเทพมารอี้เทียนที่แข็งแกร่งกว่าเดิม เจ้าเทวสู่ฉวนกล่าวขุนเขาหมื่นจักรลังผลางจะปล่อยให้เทพมารอี้เทียนตนนี้อาละวาดในวัฏจักรท้าพิภพเทพมารอี้เทียนปลดปราณดวงวิญญาณเป็นอย่างมากหากเทพมารอี้เทียนออกอาละวาดจริงๆสิ่งมีชีวิตในวัฏจักรท้าพิภพจะต้องล้มตายเป็นจำนวนมาก ปัจจุบันเทพมารอี้เทียนตนนี้กลับไปที่วัฏจักรขุนเขาหมื่นจักรวาลใช่หรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถามข้าต้องการกำจัดมันให้เร็วที่สุด นายน้อยเฉินถึงแม้มันจะเป็นเทพมารอี้เทียนที่ไม่ได้แข็งแกร่งแต่ข้าเกรงว่าเจ้าจะไม่สามารถเอาชนะมันได้ เจ้าเทวสู้ฉวนกล่าวสิ่งที่เจ้าต้องให้การความสำคัญในยามนี้ก็คือการขัดขวางไม่ให้ขุนเขาหมื่นจักรวาลอัญเชิญเทพมารอี้เทียนตนใหม่ได้สำเร็จ แน่นอนว่าแผนการของเฉินเซี่ยงนั้นครอบคลุมทุกประเด็นสำคัญเขาจะไม่เพียงกำจัดเทพมารอี้เทียนตนเดิมเท่านั้นแต่เขายังจะยับยั้งการอัญเชิญเทพมารอี้เทียนตนใหม่อีกด้วย ท่านย่าอันที่จริงข้าเพิ่งได้เผชิญหน้ากับเทพมารอี้เทียน เฉินเซี่ยงกล่าวและบอกเล่าถึงการเผชิญหน้ากับเทพมารอี้เทียนของพระวิหารหกชะตา ท่านย่าสู้ฉวนต้องตกใจไม่น้อยนางไม่นึกเลยว่าเทพมารอี้เทียนจะล่าถอยจากการเผชิญหน้ากับเฉินเซี่ยง ถึงแม้ข้าจะรอดมาได้แต่มันอาจเป็นเพราะโชคช่วย เฉินเซี่ยงกล่าวพลางส่ายหัวข้ารู้สึกได้ว่าความแข็งแกร่งของข้ายังห่างชั้นกับเทพมารอี้เทียนตนนั้น นายน้อยเฉินเจ้าถือว่าเก่งกาจมากแล้ว เทพมารอี้เทียนตนนั้นสมควรถูกอัญเชิญมาได้ไม่นานโดยจะต้องมีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก เจ้าเทวสู้ฉวนกล่าวด้วยสีหน้าชื่นชมหากเจ้าทำให้เทพมารอี้เทียนตนนั้นล่าถอยก็ถือได้ว่าเจ้าเอาชนะมันแล้วมันสมควรใช้พลังนภาศักดิ์ไปไม่น้อยกว่า7ส่วนดังนั้นมันจึงไม่กล้าสู้กับเจ้าต่อไปมิฉะนั้นมันจะต้องถูกเจ้าจัดการ เทพมารอี้เทียนมีพลังนภาศักดิ์อยู่ไม่มากอย่างนั้นหรือ เฉินเซี่ยงขมวดคิ้วการต่อสู้ของข้าเกิดขึ้นเพียงช่วงเวลาสั้นๆก่อนที่มันจะล่าถอยไป เป็นเพราะการสู้กับเจ้าทำให้มันต้องใช้พลังนภาศักดิ์ปริมาณมาก เจ้าเทวสู้ฉวนกล่าวอย่างตื่นเต้นเฉินเซี่ยงความแข็งแกร่งที่เจ้ามีอยู่สมควรเพียงพอที่จะเอาชนะเทพมารอี้เทียนของขุนเขาหมื่นจักรวาล ท่านย่าท่านรู้ไหมว่าเทพมารอี้เทียนตนนั้นอยู่ที่ไหน เฉินเซี่ยงถาม แน่นอนปัจจุบันเทพมารอี้เทียนตนนั้นอยู่ในขุนเขาหมื่นจักรวาลคนของข้ายังอยู่ที่นั่นหากมีการเคลื่อนไหวใดๆข้าจะบอกกับเจ้าทันที เจ้าเทวสู้ฉวนกล่าว วิเศษไปเลย เฉินเซี่ยงยิ้มพยักหน้าท่านย่าอันที่จริงข้าวางแผนจะไปเยือนวัฏจักรขุนเขาหมื่นจักรวาลเมื่อถึงเวลานั้นข้าจะทำลายแผนการอัญเชิญเทพมารอี้เทียนของพวกมัน เมื่อได้ยินเฉินเซี่ยงพูดว่าจะไปเยือนวัฏจักรขุนเขาหมื่นจักรวาลใบหน้าของเจ้าเทวสู้ฉวนก็เปลี่ยนไปโดยพลัน การเข้าสู่วัฏจักรขุนเขาหมื่นจักรวาลเป็นเรื่องที่อันตรายเป็นอย่างยิ่ง เจ้าเทวสู้ฉวนกล่าวด้วยสีหน้าจริงจังสถานที่แห่งนั้นเต็มไปด้วยอำนาจพลังรังสรรค์สิ่งนี้จะทำให้เจ้าถูกค้นพบได้อย่างง่ายดายอย่างไรก็ตามหากเจ้าคิดว่าจำเป็นต้องเข้าสู่วัฏจักรขุนเขาหมื่นจักรวาลจริงๆข้าจะช่วยเตรียมการแทรกซึมที่สมบูรณ์แบบให้กับเจ้า จริงสิท่านย่าข้อมูลสำคัญอีกเรื่องเป็นอย่างไรหรือ เฉินเซี่ยงถาม เป็นเรื่องของนภาศักดิ์สิทธิ์อี้เทียน เจ้าเทวสู่ฉวนกล่าวข้าได้ยินการสนทนาของบรรพการอำนาจพลังรังสรรค์กับเทพเจ้าหมื่นจักรวาลพวกมันพูดว่าสีสวรรค์แห่งนภาศักดิ์สิทธิ์อี้เทียนกำลังจับตาดูเจ้าอยู่แต่พวกมันต้องการเล่นงานเจ้าก่อนที่สีสวรรค์จะเคลื่อนไหวเพื่อที่พวกมันจะได้กลืนกินวัฏจักรท้าพิภพของเจ้า สีสวรรค์แห่งนภาศักดิ์สิทธิ์อี้เทียน เฉินเซี่ยงขมวดคิ้วก่อนหน้านี้เทพมารอี้เทียนพูดว่าข้ากำลังท้าทายนภาศักดิ์สิทธิ์ เพราะกฎแห่งการบ่มเพาะชะตาสัมพันธ์ที่เจ้าสร้างขึ้นมาจะเป็นภัยคุกคามต่อสี่สวรรค์แห่งนภาศักดิ์สิทธิ์อี้เทียน หากว่าสี่สวรรค์เพิกเฉยต่อเรื่องนี้สรรพสิ่งในวัฏจักรท้าพิภพที่บ่มเพาะสายสัมพันธ์วัฏจักรมากขึ้นเรื่อยๆและทำให้นภาศักดิ์สิทธิ์สูญเสียพลังงานให้กับวัฏจักรท้าพิภพ เจ้าเทวสู้ฉวนกล่าวท้ายที่สุดวัฏจักรท้าพิภพก็จะมีความแข็งแกร่งมากขึ้นขณะที่พวกมันไม่สามารถยับยั้งได้ สี่สวรรค์แห่งนภาศักดิ์สิทธิ์อี้เทียนเชื่อมติดกับวัฏจักรท้าพิภพหรือไม่ พวกมันเป็นตัวการที่ปลดปล่อยแหล่งอำนาจพลังรังสรรค์แทรกซึมเข้ามางั้นสินะ เฉินเซี่ยงขมวดคิ้วพวกมันจงใจสร้างความปั่นป่วนให้กับพวกเราเพราะกลัวว่าพวกเราจะแข็งแกร่งกว่าท่านย่าถ้าหากพวกมันรู้ว่าพวกเรามีวิธีจัดการกับแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์ท่านคิดว่าพวกมันจะเรียกคืนแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์กลับไปหรือไม่ ข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่คิดว่าสีสวรรค์จะไม่มีการเคลื่อนไหวในเร็วๆนี้ เจ้าเทวสู้ฉวนกล่าวเจ้าจำเป็นต้องกำหนดแผนการเป็นขั้นลำดับภัยคุกคามที่ใหญ่ที่สุดในเวลานี้ก็คือขุนเขาหมื่นจักรวาลและเทพมารอี้เทียนส่วนปัญหาภายในวัฏจักรท้าพิภพเป็นเรื่องรองลงมา เฉินเซี่ยงพยักหน้า น่าเสียดายที่ข้ากำลังจะเข้าสู่วาระแตกดับไม่เช่นนั้นข้าจะช่วยเหลือเจ้าอย่างเต็มที่ เจ้าเทวะสู้ฉวนถอนหายใจ ท่านย่าตราบใดที่ท่านบ่มเพาะสายสัมพันธ์วัฏจักรแก่นแท้แห่งชีวิตของท่านจะเชื่อมต่อกับวัฏจักรท้าพิภพและนั่นจะทำให้ท่านสามารถยืดอายุขัยได้ เฉินเซี่ยงกล่าว แต่เดิมเจ้าเทวสู้ฉวนมีหลักฐานพลังที่เชื่อมโยงกับวัฏจักรขุนเขาหมื่นจักรวาลอย่างลึกซึ้งและเพื่อที่จะหลุดพ้นการควบคุมของขุนเขาหมื่นจักรวาล นางจำเป็นต้องทำการตัดขาดกับขุนเขาหมื่นจักรวาลโดยสมบูรณ์ หากว่าเจ้าเทวะสู้ฉวนต้องการที่จะใช้ชีวิตตามปกติในวัฏจักรท้าพิภพนางจำเป็นต้องมีการเชื่อมต่อกับวัฏจักรท้าพิภพ บ่มเพาะสายสัมพันธ์แห่งวัฏจักรอย่างนั้นหรือ แน่นอนว่าเจ้าเทวเชนฉวนนุ่นริเกลริยูกับการปรากฏของกฎแห่งการบ่มเพาะชะตาสัมพันธ์นางส่ายหัวและกล่าวว่าเรื่องนี้ยากเกินไปเพราะจำเป็นต้องละทิ้งทะเลจิตวิญญาณทั้งหมดเพื่อออกกว่าจะบ่มเพาะทะเลจิตวิญญาณได้ขนาดนี้ข้าต้องใช้เวลามาชั่วชีวิต ไม่รื้อถอนก็รักษา เฉินเซี่ยงวางมือบนไหล่เจ้าเทวสู้ฉวนท่านย่าหากทะเลจิตวิญญาณมีความสำคัญก็ควรรักษาไว้แต่ท่านหันหลังให้กับกฎแห่งการบ่มเพาะนี้แล้วไม่ใช่หรือ เจ้าเทวสู้ฉวนครุ่นคิดและถามว่าข้าสามารถบ่มเพาะมันได้จริงๆหรือ แน่นอนข้าจะช่วยเหลือท่านอย่างใกล้ชิด ฉะนั้นพวกเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เฉินเซี่ยงกล่าว เฉินเซี่ยงมีความเข้าใจเกี่ยวกับกฎแห่งการบ่มเพาะชะตาสัมพันธ์มากกว่าใครและด้วยความช่วยเหลือของเขาเจ้าเทวสู้ฉวนจะต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน เจ้าเทวสู้ฉวนพยักหน้าแต่แล้วนางก็เกิดความลังเลนายน้อยเฉินหากมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับข้าแล้วใครจะพาเจ้าแทรกซึมเข้าไปจัดการเทพมารอี้เทียนที่ขุนเขาหมื่นจักรวาล ท่านไม่ต้องกังวลต่อให้การบ่มเพาะสายสัมพันธ์วัฏจักรไม่ประสบความสำเร็จแต่ข้าจะไปปล่อยให้มีอะไรขึ้นกับท่านเป็นอันขาด เฉินเซี่ยงกล่าวพวกเรามาเริ่มกันเลย เฉินเซี่ยงนำกระจกเทพหักวิถีออกมาควบคุมให้ขยายตัวหลังจากนั้นจึงนำพาเจ้าเทวสู้ฉวนขึ้นไปนั่งด้านบน กระบวนการนี้จำเป็นต้องใช้เวลานานดังนั้นการดำเนินการภายใต้เขตแดนพลังกาลเวลาจึงเป็นเรื่องที่เหมาะสมที่สุด เกี่ยวกับกฎแห่งการบ่มเพาะชะตาสัมพันธ์เจ้าเทวะสู้ฉวนมีความเข้าใจเพียงผิวเผินเท่านั้นเป็นเพราะนางไม่มีแรงจูงใจ ในการใช้ชีวิตต่อไป ดังนั้นนางก็เลยไม่คิดจะศึกษาอย่างละเอียดถี่ถ้วน อย่างไรก็ตามเมื่อเฉินเซี่ยงอธิบายเกี่ยวกับหลักการที่สำคัญเจ้าเทวะสู้ฉวนก็สามารถทำความเข้าใจได้อย่างรวดเร็ว หลังจากเจ้าเทวสู้ฉวนมีความเข้าใจดีแล้วเฉินเซี่ยงก็ช่วยนางในการรื้อถอนทะเลจิตวิญญาณโดยพยายามรักษาอำนาจพลังจากทะเลจิตวิญญาณให้ได้มากที่สุดเพื่อจะใช้ทำการบ่มเพาะสายสัมพันธ์วัฏจักร ทะเลจิตวิญญาณของเจ้าเทวสู้ฉวนมีขนาดใหญ่มากและมีกว่า100ชั้นแต่ทว่าปัจจุบันทะเลจิตวิญญาณของนางเริ่มเสื่อมโทรมซึ่งแสดงให้เห็นว่าความแข็งแกร่งของนางกำลังลดลง เฉินเซี่ยงใช้สมาธิขั้นสูงดำเนินการสลายพลังวิญญาณของเจ้าเทวสู้ฉวนอย่างระมัดระวังหลังจากนั้นจึงช่วยให้นางบ่มเพาะสายสัมพันธ์วัฏจักรไปพร้อมๆกับการฝึกฝนรากฐานพลัง6วิถี เจ้าเทวสู้ฉวนมีประสบการณ์เกี่ยวกับการบ่มเพาะพลังมาเนิ่นนานถึงแม้นางจะเพิ่งได้สัมผัสกับกฎพลัง6ประการแต่นางก็สามารถเรียนรู้และปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว ด้วยความช่วยเหลือของเฉินเซี่ยงในที่สุดนางก็เสร็จสิ้นการบ่มเพาะสายสัมพันธ์วัฏจักรและถึงแม้จะเป็นสองสายสัมพันธ์วัฏจักรแต่ก็ถือว่าหายากมากแล้วสำหรับผู้เชี่ยวชาญในวัฏจักรท้าพิภพ หลังจากได้รับสายสัมพันธ์วัฏจักรเจ้าเทวสู่ฉวนก็มีความเชื่อมโยงกับวัฏจักรท้าพิภพและสิ่งนี้เทียบได้กับการเกิดใหม่ของนาง ปัจจุบันริ้วรอยบนใบหน้าของนางเริ่มหายไปขณะที่ร่างกายกลับคืนความกระฉับกระเฉงดูมีชีวิตชีวา รวดเร็วกว่าที่ข้าประเมินไว้เสียอีก เฉินเซี่ยงค่อนข้างประหลาดใจซึ่งเขาเคยคิดว่าจะต้องใช้เวลานานกว่านี้ สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่ากฎแห่งการบ่มเพาะชะตาสัมพันธ์มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และเมื่อสิ่งมีชีวิตในวัฏจักรท้าพิภพบ่มเพาะสายสัมพันธ์วัฏจักรเพิ่มขึ้นก็จะทำให้การบ่มเพาะสายสัมพันธ์วัฏจักรมีความเร็วยิ่งขึ้น วิเศษมากแม้ความแข็งแกร่งของข้าจะลดลงไปบ้างแต่ขีดจำกัดในหลักฐานพลังของข้าอยู่สูงกว่าเดิมมากนัก เจ้าเทวสู้ฉวนกล่าวนางจับมือเฉินเซี่ยงและเขย่าอย่างตื่นเต้นนายน้อยเฉินข้าต้องขอบคุณเจ้ามากจริงๆ ท่านย่ายามนี้ท่านมีแรงจูงใจในการใช้ชีวิตแล้วหรือยัง เฉินเซี่ยงกล่าวถามด้วยรอยยิ้มวัฏจักรท้าพิภพแตกต่างกับวัฏจักรขุนเขาหมื่นจักรวาลแม้ท่านจะมีชีวิตมาเนิ่นนานแต่วัฏจักรขุนเขาหมื่นจักรวาลได้ควบคุมชะตากรรมของท่านเอาไว้ทำให้ท่านไม่ได้มีอิสระ ส่วนการอยู่ในวัฏจักรท้าพิภพจะให้อิสระแก่ข้า เจ้าเทวสู้ฉวนพยักหน้ายามนี้นางรู้สึกราวกับได้เกิดใหม่อย่างไรก็อย่างนั้น ท่านย่าถ้าอย่างนั้นพวกเราจะบุกไปเล่นงานเทพมารอี้เทียนกันเมื่อไหร่ เฉินเซี่ยงกล่าวถามเขาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นอย่างมากเพราะไม่ต้องการให้เทพมารอี้เทียนจากขุนเขาหมื่นจักรวาลบุกเข้ามาอาละวาดในวัฏจักรท้าพิภพ เรื่องนี้เจ้าไม่ต้องกังวลตราบใดที่เทพมารอี้เทียนตนนั้นมีการเคลื่อนไหวข้าจะได้ข่าวของมันทันที เจ้าเทวสู้ฉวนกล่าวอันที่จริงหากว่าพวกเราดักเล่นงานมันในวัฏจักรท้าพิภพก็จะเป็นเรื่องที่ง่ายดายกว่ามาก แน่นอนว่าเฉินเซี่ยงกับน้องสาวเสี่ยวจิงสามารถใช้พลังงานของวัฏจักรท้าพิภพได้และครั้งที่ต่อสู้กับเทพมารอี้เทียนจากพระวิหารหกชะตาเฉินเซี่ยงกับน้องสาวเสี่ยวจิงก็ได้ใช้งานพลังงานของวัฏจักรท้าพิภพผ่านทางแผ่นภาพมายาจักรวาลท้าพิภพเพื่อต่อสู้กับมัน ดังนั้นแล้วหากว่าเฉินเซี่ยงต่อสู้กับเทพมารอี้เทียนในวัฏจักรท้าพิภพเขาก็จะมีข้อได้เปรียบมากกว่า เข้าใจแล้วท่านย่าเอาเป็นว่าระหว่างนี้ท่านทำความคุ้นเคยกับกฎแห่งการบ่มเพาะไปพลางๆก่อนเฉินเซี่ยงพยักหน้า หลังจากนั้นเขาก็เรียกเจ้าเมืองหวูเปียนหลี่เซี่ยงเทียนเจียงเสี่ยวช่วยและเซี่ยอูซินมาเข้าพบกับท่านย่าสู้ฉวน พวกเขาเหล่านั้นเป็นผู้เชี่ยวชาญจากวัฏจักรขุนเขาหมื่นจักรวาลและการได้พบผู้คนจากภูมิลำเนาเดิมย่อมทำให้ท่านย่าสู้ฉวนรู้สึกยินดี แน่นอนว่าเจ้าเมืองหวูเปียนกับพรรคพวกล้วนรู้สึกกลัวเกรงท่านย่าสู้ฉวนเพราะพวกเขาต่างรู้ดีว่านางก็คือเจ้าเทวสู่ฉวนผู้ทรงอำนาจ โชคดีที่ท่านย่าสู้ฉวนไม่ได้ยึดติดกับยศศักดิ์และนางไม่คิดว่าตนเองเป็นเจ้าเทวะแห่งวัฏจักรขุนเขาหมื่นจักรวาลอีกต่อไป วัฏจักรขุนเขาหมื่นจักรวาลเป็นมหาวัฏจักรอันอุดมไปด้วยทรัพยากรพลังงานเฉินเซี่ยงตั้งใจจะนำพากลุ่มคณะของเจ้าเมืองวูเปียนเดินทางไปด้วยกันโดยจะให้พวกเขาทำการปล้นชิงทรัพยากรของที่นั่นกลับมา หลังจากที่พากลุ่มคณะเจ้าเมืองวูเห็นปูนไปเข้าพบท่านย่าสู้ฉวนเฉินเซี่ยงก็ออกไปพบกับกวนอวีเยเว่ แม้กวนอวิเย่จะอยากรู้ถึงความเป็นมาของท่านย่าสู้ฉวนแต่นางก็ไม่ได้ซักถามอะไรกับท่านย่าสู้ฉวนโดยตรงหลังจากที่เฉินเซี่ยงมาพบกับท่านแม่ของเขาเขาจึงได้พูดถึงความเป็นมาของท่านย่าสู้ฉวน เมื่อได้รู้ความเป็นมาของท่านย่าสู้ฉวนกวนอวิเย่ก็รู้สึกประหลาดใจไม่น้อยเพราะนางไม่นึกเลยว่าหญิงชราในบั้นปลายจะเป็นสุดยอดผู้เชี่ยวชาญแห่งวัฏจักรขุนเขาหมื่นจักรวาล หลังจากได้รู้ว่าเฉินเซี่ยงช่วยให้ท่านย่าสู่ฉวนบ่มเพาะสายสัมพันธ์วัฏจักรจนกระทั่งได้รับอายุขัยเพิ่มขึ้น นางก็รู้สึกโล่งใจพร้อมกับมีความยินดี ท่านแม่ท่านต้องการบ่มเพาะสายสัมพันธ์วัฏจักรตอนนี้เลยหรือไม่ หากท่านต้องการข้าก็จะคอยให้การสนับสนุน เฉินเซี่ยงกล่าว ข้าไม่คิดจะบ่มเพาะมันในยามนี้ข้าต้องการให้พวกเรามีสถานการณ์มั่นคงกว่านี้ก่อน กวนอวิเย่กล่าวด้วยรอยยิ้มเสี่ยวเซี่ยงก่อนจะเริ่มการบ่มเพาะสายสัมพันธ์วัฏจักรท่านแม่เจ้าจะต้องมั่นใจก่อนว่าเจ้ามีความแข็งแกร่งอยู่เหนือศัตรูแล้วเมื่อถึงเวลานั้นท่านแม่เจ้าจะได้เก็บตัวฝึกฝนได้อย่างไร้กังวลและเป็นที่แน่นอนว่าแม่ของเจ้าจะทำการฝึกฝนด้วยตนเองทั้งหมด เฉินเซี่ยงพยักหน้า เสี่ยวเซี่ยงเมื่อไม่นานนี้พระวิหารหกชะตาได้ส่งสารมาถึงพวกเราโดยแสดงความต้องการจะเจรจา กวนอวิเย่กล่าวดูเหมือนพวกมันจะรับรู้ถึงความแข็งแกร่งของพวกเราจึงไม่ต้องการจะสู้รบกับพวกเราในยามนี้ ท่านแม่พระวิหารหกชะตาไม่มีความน่าเชื่อถือ เฉินเซี่ยงกล่าวอย่างเคร่งขรึม เรื่องนั้นข้ารู้ดีแต่ปัจจุบันข้ามีแผนจะยืมมือพระวิหารหกชะตาจัดการวิหารดวงชะตา กวนอวิเยเว่กล่าว
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ